สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกท่าน มาเที่ยวชมถ้ำพญานาค ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพร้อมกันได้เลยครับ
ไม่ได้นี่กาแฟ ล่าบ่ได้ออกมือนี้มึงกับพ่อหมัก แม่มึงอยากให้แม่มึงถือทางนอก ไอ้ปลาไข่นี่คือเรื่องวันที่หนึ่งเท รับรองปลาไข่ หนีก็ให้เทกัน
ความงดงามของถ้ำแห่งนี้สร้างขึ้นจากความศรัทธาในเรื่องของพญานาค ซึ่งครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค ซึ่งทางเจ้าอาวาสและผู้มีจิตศรัทธา จึงได้ร่วมกันสร้างโบสถ์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูป คล้ายกับวังพญานาคในวรรณคดี ภายในถ้ำ มีความอลังการด้วยรูปปั้นพญานาคที่อ่อนช้อยงดงาม รวมทั้งการจำลองหินงอกหินย้อย ประดับด้วยหลอดไฟหลากสี ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำพญานาคใต้น้ำที่ดูลึกลับและศักดิ์สิทธิ์ครับ บริเวณทางเข้าถ้ำ มีพุ่มพานสำหรับนำไปไหว้พระพุทธรูปและพญานาคราช ภายในจำลองให้เห็นเป็นถ้ำวังบาดาล โดยมีพระพุทธรูปหยกขาวและรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สองตน คอยปกปักรักษาพระพุทธรูป บริเวณด้านข้างลำตัวพญานาคมีลวดลายสวยงาม มองดูน่าเกรงขาม ส่วนบริเวณเพดานถ้ำยังได้ปั้นแต่งให้มีหินงอกหินย้อย พร้อมประดับประดาด้วยไฟไหลหลากสีอย่างสวยงามครับ นอกจากนี้ยังรวบรวมรูปหล่อนาคาธิบดีขนาดใหญ่ ทั้ง 4 ตระกูล 9 นาคาธิบดี และพญานาคราชที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค ซึ่งภายในถ้ำยังมีบางส่วนที่กำลังก่อสร้างอีกด้วยครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ดูรอบๆภายในถ้ำนะครับ ว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ บรรยากาศสัมผัสได้นะครับ เหมือนว่าเราอยู่ภายในถ้ำจริงๆครับ ดูรูปปั้นพญานาคแต่ละตัวครับ อ่อนช้อยสวยงามมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เล็กๆช่องนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ
ไปก็อยู่บ้านวันนี้ยายมาทำงานวัด เปิดกล้องยายก็ตกใจเลย ฮะ ยายแก่ไม่ได้เปิดกล้อง
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะเติมเน็ต โอ้ มื้ออื่นมาเฮ็ด
ครับผม
เติม
ครับผม
เออครับ
ผม ครับผม